สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดยำไข่ดาวจ้า ทอดไข่ดาวจ้า เสร็จแล้วจ้า ปอกกระเทียมจ้า เฮ็ดน้ำจิ้มราดจ้า ปอกประมาณหกเจ็ดหัวจ้า ปอกไปเรื่อยๆจ้า อ๋อ คืออ้วนแท้ ล้างให้สะอาดจ้า วัตถุดิบตามที่มีนะคะ ตำกระเทียมจ้า ตำ ใส่พริกลงไปจ้า ตำให้ละเอียดจ้า ตำ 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 ปรุงรสจ้า ใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำอุ่นนิดนึง ใส่น้ำตาล ผงชูรส มะนาว ปรุงจนแซ่บค่ะ ปรุงตามที่เจ้าของมักนั่นล่ะ น้ำปลา โคเลโคเล ใส่ต้นหอมจ้ะ บ่มีผักชี เสร็จแล้วน้ำยำ น้ำราด แล้วก็มาหั่นไข่ดาวจ้ะ เป็นคำ เป็นชิ้นพอคำ หั่นทุกฟอง เสร็จแล้ว เวลาจะกินกะราดค่ะ จะแซ่บบ่ ราดเลยจ้า ว้าว น่ากินแรง สีสันว่าแม่นภัตตาคาร สีสวยมากค่ะ ไปซิมเบิ่งแซ่บบ่ ว้าว อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ